ครับสวัสดีครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ คลิปนี้นะครับผมพาท่านไปชมงานเทศกาลดอกไม้งามเชียงรายนะฮะ ก็เอาเหตุการณ์แล้วก็การจัด ประติมากรรมนะครับดอกไม้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นงาน เทศกาลดอกไม้งามเชียงรายครั้งที่ 16 นะครับ และวันนี้นะฮะก็ อีกไม่กี่วันตั้งหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการจัดเทศกาลงานดอกไม้งามนะครับ ครั้งที่ 17 นะครับ ก็คาบเกี่ยวระหว่างปลายปี 2563 และก็ปี 2564 นะครับ คืองานจะเริ่มต้น ที่สวนตุงและนคร สวนตุง และโคมนครเจียงไฮ้ที่ใน ตลาดตัวจังหวัดเจียงไฮ้นี่นะครับ งานเริ่มตั้งแต่สตาร์ทวันที่26 นะครับ26 ธันวาคม 2563 แล้วจะไปสิ้นสุดวันที่ 10 มกราคม 2564 นะครับ ก็การจัดสวนดอกไม้ที่นี่นะครับ ก็มีคอนเซปต์นะครับ คือการจัด นอกจากจะเป็นสวนดอกไม้สไตล์ยุโรปแล้วนะก็ยังเป็นการ จัดประดับ ดอกไม้ประเภทประติมากรรมนะครับ ประเภทประติมากรรมดอกไม้ครับที่สวยงามมากนะครับ นั่นนะครับผมได้มีโอกาสไปเก็บข้อมูล การท่องเที่ยวเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ก็วันนี้จึงได้เอา ภาพความประทับใจนะครับ เมื่อการจัดงานเทศกาลดอกไม้งามเมื่อปีที่แล้วมาให้ท่านได้ชมนะครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมาชมของจริง นะครับแหมบักกี้ชั่วโมงแหมบักกี้วันทั้งหน้านี้นะครับ คือวันที่ เริ่ม26ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ก็สไตล์ของการจัดงานนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็เป็นออกมาสไตล์แบบการจัดสวนแบบยุโรปนะฮะแบบอังกฤษนะครับ สไตล์อังกฤษนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือการเอาแนวความคิดในการจัดประติมากรรมดอกไม้นะครับ มาจัด ในบริเวณสวนนี้ตัว ก็จะออกมา ประติมากรรมในเชิงแบบ แนวตั้งนะครับ แนวตั้งนะครับ เช่นเป็น หุ่นที่ ประดับดอกไม้นะครับ นางฟ้าหรือว่า พี่น้องชาติพันธุ์นะครับ มีการประดับหุ่นประดับอย่างในบริเวณสวนดอกไม้ตัวก็ แบบผมว่าความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับดังนั้นครับ วันนี้เนี่ยก่อนที่งานจะเปิดวันที่26ธันวาคม63เนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ท่านดู บรรยากาศของการจัดงานแล้วก็แนวความคิด ความคอนเซปต์การจัดงานเมื่อปีที่แล้วให้ท่านชมครับ เพื่อให้ท่าน กระตุ้นนะครับความอยากของท่านนะครับเพื่ออยากมาแอ่วบ้านผมนะเชียงรายมากันนักๆช่วงเทศกาลดอกไม้งามเชียงรายครั้งที่ 17 นี้ครับ
ณ ที่สวนตุงและโคมนครเจียงไฮ้ ถนนธนาลัยอำเภอเมืองเจียงไฮ้จังหวัดเจียงไฮ้ เนรมิตพื้นที่สวนธรรมดาให้กลายเป็นดินแดนแห่งดอกไม้เมืองหนาว ตื่นตาตื่นใจไปกับไม้ดอกไม้ประดับหลายร้อยชนิดหลากสีสัน และในปีนี้เจียงไฮ้ได้ร่วมมือกับขัวศิลปะ นำเสนอผลงานศิลปะผ่านภาพวาดของดอกไม้ประจำประเทศสมาชิกอาเซียน จะสวยงามขนาดไหน เชิญทุกท่านนะครับ มาชมของจริงได้ที่งานดอกไม้งามที่เจียงไฮ้ในปีนี้
ครับนี่คือก็ประติมากรรมของดอกไม้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นประติมากรรมนะครับอุโมงค์ดอกไม้นะครับ เส้นทางรักนะครับ เป็นประติมากรรมที่สร้างโดยฝีมือของคนเฮาเจ้าเจียงไฮ้สลาเจียงไฮ้ช่างเจียงไฮ้นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่คนจะต้องเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้มาถ่ายรูปสวยๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปทางปุ้นนะครับ ไปอุโมงค์ต่อครับ โอเค
งานเจียงไฮ้ดอกไม้งามครั้งที่ 16 และดนตรีในสวน ภายใต้แนวคิดที่ว่าเชียงราย First ณ ตีนครเจียงไฮ้พร้อมเปิดเป็นพื้นที่แสดงผลงานศิลปะของสมาคมขัวศิลปะเจียงไฮ้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวรับลมหนาว พร้อมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวเนรมิตสวนตุงและโคมนครเชียงไฮ้เป็นอุทยาน ดอกไม้และเสียงดนตรี ภายใต้แนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตระหว่างภาครัฐ ภาคท้องถิ่นและภาคประชาชน มุ่งสู่การส่งเสริมการท่องเที่ยวรับลมหนาว พร้อมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยการเนรมิตสวนตุงและโคมนครเชียงไฮ้ให้เป็นอุทยานดอกไม้และเสียงดนตรี เป็นการให้ความสำคัญด้านการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้และก็กระจายรายได้ สู่ท้องถิ่นและชุมชน ด้วยการผลักดันให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเชื่อมโยง จากเมืองหลักสู่เมืองรองนักขึ้น เพื่อให้เงินสะพัดตีเมืองรอง และกระจายลงสู่ท้องถิ่นหนุนให้เกิดการกระจายรายได้อย่างรวดเร็ว และทั่วถึงตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำ
ครับและนี่ก็ที่ท่านเห็นนะครับทางขวามือผมนี่ก็เป็นประติมากรรมดอกไม้นะฮะ โดยเฉพาะเป็น เกี่ยวกับ ชุดการแต่งกายนะครับของชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ตลอดแนวตรงนี้จะเป็นประติมากรรมเกี่ยวกับ เครื่องแต่งกายของ ชนเผ่าต่างๆ ชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็ด้วยห้อมล้อมด้วยดอกไม้ สุดยอดแต้ๆเลยครับ ครับท่านครับแล้วก็ทางขวามือที่ท่านเห็นนะฮะที่ประดับ เรียงรายนะครับ เป็นแนวบนอาคาร โบราณแห่งนี้นะครับ ก็เป็น ฝีมือและก็ผลงานของศิลปินเจียงไฮ้นะครับ จากขวดศิลปะนะฮะ ซึ่งได้นำ ภาพวาด ผลงานของศิลปินแต่ละท่านนะครับ ได้นำมาจัดแสดงแล้วก็เรียบเรียงไว้ตรงนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับต้องยกนิ้วเฮอนะครับสำหรับความงาม ของดอกไม้และก็ที่สำคัญก็คือความงามของศิลปะ ประติมากรรมนะครับ ดอกไม้ที่สวนดอกไม้ที่นี้นะครับ
เป็นจะได้บ้างครับการจัดงานนะฮะประติมากรรมดอกไม้สดสวยนะฮะสวนดอกไม้สไตล์ยุโรป ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ สไตล์แบบผู้ดีอังกฤษนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสวนดอกไม้ที่สวยงามนะครับ ที่ เปิ่นได้รังสรรค์จัดตกแต่งกันขึ้นมานะครับต้อนรับทุกท่านมาแอ่ว ที่จังหวัดเชียงรายช่วงหน้าหนาวนี่เทศกาลท่องเที่ยวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันที่งานเทศกาลดอกไม้ เจียงไฮ้ครั้งที่ 17 นะครับที่สวนตุงและโคมนครเชียงราย เริ่มตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม 2563 ไปสิ้นสุดวันที่ 10 มกราคม 2564 ครับ มาแอ่วกันนักๆนะครับ